สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเดือนอีกแล้วนะคะ กับช่องตามมาเที่ยว ไม่เจอกันนานคิดถึงกันไหม วันนี้นะคะ เดือนจะพาไปเที่ยวคาเฟ่ เรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าคาเฟ่ที่เดือนจะพาไปวันนี้เป็นคาเฟ่ที่ไหนแล้วมีเมนูอะไรน่ากินบ้าง ตามเดือนมาเลย เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะ เดือนก็อยู่หน้าคาเฟ่แล้วนะคะ นี่เลยค่ะชื่อร้านนะคะ A Cup of Afro Cafe นะคะ เรามาดูกันดีกว่าค่ะ ข้างในว่ามีอะไรน่าทานกันบ้างนะคะ มาดูกันค่ะว่าวันนี้เดือนจะพามากินอะไร มีทั้งของคาวแล้วก็ของหวานนะคะ เครื่องดื่มก็มี เมนูของคาวของทางร้านนะคะ จะมีเป็นพวกอ่าเป็นข้าวผัดแล้วก็เป็นพวกกับข้าวนะคะ สเต็กก็มีสปาเกตตี้ก็มีนะคะ ถ้าใครผ่านมาลองแวะมาได้นะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าในตู้เนี่ยมีขนมเค้กอะไรให้เรากินกันบ้างนะคะ ค่ะตอนนี้นะคะเดนก็อยู่หน้าตู้ขนมหวานแล้วมาดูกันค่ะว่าในตู้นี้มีอะไรน่าทานบ้างนะคะ อันนี้นะคะจะเป็นตัวนิวยอร์กชีสเค้กนะคะ ราคาจะอยู่ที่ เก้าสิบห้า บาทนะคะ แล้วก็บานอฟฟี่พายมีคำว่า I love you ด้วยนะคะ น่ากินมาก ส่วนอันนี้เลยค่ะเดนชอบมากเลยนะคะ จะเป็นตัว Tom and Jerry Cheesecake ค่ะ จะเป็นอ่า white choc นะคะ เดี๋ยวเดนสั่งแล้วเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่ารสชาติมันจะเป็นยังไง อันต่อไปนะคะอุ้ยมีให้เลือกเยอะมากเลย อันนี้เลยค่ะ มีทาร์ตช็อกโกแลต มีทาร์ตเลมอนด้วยนะคะแล้วมีพวกอ่าคัสตาร์ด French tart นะคะ ถ้าเกิดว่าใครชอบอันไหนเนี่ยลองมาเลือกดูได้ที่หน้าตู้นะคะ ส่วนเมนูพิเศษอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะมีนะคะวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยจะเป็นพานาคอตต้านะคะ แต่ถ้าเป็นวันธรรมดาก็จะเป็นทั่วๆไปนะคะ ส่วนเครื่องดื่มที่เดือนสั่งวันนี้นะคะ เดือนสั่งเป็นชาร้อนนะคะ เป็นชาร้อนผลไม้นะคะ แล้วก็ เรามาดูกันว่ามันจะน่ากินยังไงนะคะ ไปค่ะ
Check the mic and make sure it sound right, boy.
เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะเดือนก็อยู่ในร้านนะคะ แต่ว่าเป็นชั้นบนนะคะ ร้านนี้ค่ะ เขาจะมีเป็นสองชั้นนะคะ ชั้นล่างก็จะเป็นที่นั่งแบบชิลๆสบายๆนะคะ จะมีโซนห้องแอร์กับโซน outdoor นะคะ ส่วนตรงนี้นะคะจะเป็นโซนด้านบน อันนี้บรรยากาศอะค่ะ เหมาะกับการที่แบบว่าพาแฟนมาดินเนอร์ชิลๆหรือว่าเซอร์ไพรส์แฟนนะคะ แต่ว่า จะเหมาะก็ช่วงหกโมงเป็นต้นไปนะคะ เพราะว่าตอนนี้เวลาเกือบเกือบห้าโมงคือคือแดดแรงมากจริงๆนะคะ คือแดดแดดค่อนข้างที่จะแรง แต่ว่าถ้าแบบสักช่วงแบบห้าโมงครึ่งหรือหกโมงเนี่ยบรรยากาศมันจะดีมาก เพราะว่าอยู่ตรงนี้ค่ะ มันสามารถมองเห็นแบบเห็นทั่วเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ทะเล เป็ดน้อย บรรยากาศร้าน มันสามารถเห็นได้หมดเลยจริง ๆนะคะ ก็แนะนำนะคะ ถ้าเกิดว่าพาแฟนมามื้อพิเศษหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ขึ้นมาสักประมาณช่วงอ่าห้าโมงครึ่งน่าจะกำลังดีไปค่ะ ร้านนี้นะคะ เมนูที่เดือนสั่งก็มาเสิร์ฟแล้วนะคะ มาดูเป็นตัวๆไปดีกว่าค่ะว่าเดือนสั่งอะไรบ้าง เริ่มจากอันนี้ก่อนเลย อันนี้นะคะเป็นเมนูใหม่ของทางร้าน หน้าตาน่ากินมาก มันชื่อ Sweet Afro Cafe นะคะ อนุญาตให้หมั่นไส้พิธีกรได้หนึ่งนาที นะคะ ส่วนตัวนี้นะคะจะเป็นตัว New York Cheesecake นะคะ ของเดือนอันนี้ก็คือราดเป็นตัวซอสบลูเบอรี่มานะคะ จริงๆมีซอสสตรอเบอรี่ด้วย สามารถแจ้งกับหน้าเคาน์เตอร์ได้เลย และอันนี้ค่ะที่เดือนบอกเมื่อกี้ก็คือ ทาร์ตเลมอน ทาร์ตเลมอนนะคะ ส่วนอันนี้จะเป็น Tom and Jerry ชีสเค้กนะคะ ตัวนี้จะเป็นอ่าชีสเค้กด้วย แล้วก็เป็น white choc นะคะ ซึ่งเดือนชอบมากๆเลย white choc นะคะสำหรับวันนี้นะคะ เดือนมีเพิ่มมาหนึ่งเมนู นี่จะเป็นชาร้อนผลไม้นะคะ คือเรากินเค้กแล้วบางทีอ่าหลายๆ คนอาจจะรู้สึกแบบ เลี่ยน ถ้าเกิดว่ากินกับพวกน้ำหวานอะไรอย่างเงี้ยอาจจะแบบทำให้อิ่มไวเดือนก็เลย แนะนำให้กินคู่กับชาร้อนนะคะ จะได้คล่องคอนะคะ ขอชิมชาร้อนก่อนเลย แก้วน่ารักมาก หอมผลไม้มากอ่ะ อืม เอาไว้โคตรหอมเลยอ่ะ หอมผลไม้เหมือนแบบได้กลิ่น ได้กลิ่นแอปเปิลนำมากอันเนี้ย แอปเปิลแล้วก็น่าจะพีชนะ ที่เดือนจับได้สองกลิ่นนะ อันอื่นเดือน ไม่รู้ <laughs> ส่วนอันนี้นะคะก็น้ำซอสนะคะ จริงๆทางร้านเขาจะให้เป็นตัวช็อกโกแลต แต่ว่าเดือนขอเป็นสตรอเบอรี่เพิ่ม เพราะเดือนชอบกินสตรอเบอรี่ งั้นเดือนขอราดสตรอเบอรี่เลยนะ อุ้ยหลุด นี่จ้าโห มีวิปครีม มีวาฟเฟิลนะคะ มาพร้อมกับไอติมวานิลาลูกใหญ่มากนะคะ มีสตรอเบอรี่กับบลูเบอรี่ด้วย อันนี้จะเป็นตัว ขนมปังวัฟเฟิลนะคะ กรอบได้ยินเสียงกรอบเลย อืม อืม คือตัววาฟเฟิลอะ กรอบมากนะคะ หอมขนมปังด้วย แล้วเหมือนมีน้ำตาลไอซิ่งโรย พอราดรวมกับน้ำซอสสตรอเบอรี่นะ คือดีมาก คือมัน หวาน มันละมุน มันไม่เปรี้ยวนะคะ อันนี้จะเป็นในส่วนของ sweet นะคะ ส่วนอันนี้จะเป็น นิวยอร์กชีสเค้กราด ซอสบลูเบอรี่ นิวยอร์กชีสเค้กนะคะ ชีสเค้กคือแบบ ให้ความรู้สึกแบบชีสแน่นๆ เนื้อเนียนๆ เนื้อนุ่มๆ ราดซอสบลูเบอรี่นะคะ ที่ให้แบบบลูเบอรี่ลูกใหญ่ น้ำซอสไม่เปรี้ยว หวานกำลังดีนะคะ กลมกล่อมเวอร์ เริ่มละ เริ่ม เริ่มคอแห้งแล้ว มากินอันเนี้ย แล้วมากินอันเนี้ย มันช่วยได้จริงๆนะคุณผู้ชม ส่วนต่อไปนะคะจะเป็น Tom and Jerry ชีสเค้กนะคะ มาดูกันค่ะ ว่าจริงอย่างที่เดือนโม้ไหม ว่าข้างในเนี่ย มันมีชีสด้วย ทำเบาๆ ทำน้องเบาๆ นี่จ้ะ นี่ค่ะ เห็น เห็น เห็นชีสไหม เห็นชีสไหม ชีสขาวๆ อืม อืม มันฟินมากๆค่ะคุณผู้ชม มันโคตรฟินเลยอ่ะ คือ white choc เนี่ย คือเดือนอ่ะต้องบอกก่อนว่าเดือนเป็นคนชอบที่ชอบ white choc มาก ถ้าเจออะไรที่เป็น white choc เดือนจะรู้สึกแบบมันอร่อยมากอ่ะ เป็น white choc ที่ได้รสนมเต็มๆนะคะ แล้ว white choc ค่อนข้างที่จะแข็งกำลังดี ส่วนข้างในเนี่ยก็เป็นชีสนะคะ อร่อยนะคะ ส่วนต่อต่อไปนะคะ อันนี้นะคะจะเป็นตัวทาร์ตเลมอนนะคะ เรามาดูกันค่ะ ว่ารสชาติมันจะเป็นยังไง นอกจากมีทาร์ตเลมอนแล้วยังมีทาร์ตช็อกโกแลตด้วยนะ อันนี้นะคะทาร์ตเลมอน นี่คือเนื้อเลมอนเลย อืม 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 อร่อยจนต้องขยับแว่นอ่ะ อืม เนื้อทาร์ตนะคะ นุ่มค่ะ ไม่แข็ง แล้วก็ ตัวเลมอนด้านบนเนี่ยค่ะ คือเปรี้ยว เปรี้ยวกำลังดี คือแบบ ให้เราสัมผัสแบบว่ากินเข้าไปแล้วมันตัดกัน ไม่เลี่ยน อร่อยค่ะ มันดีอ่ะ ดูดิ มันดีมากจริงๆ หืม แผ่นใหญ่ด้วย แล้วก็โรยหน้ามาด้วยอ่า ราสเบอร์รี่กับบลูเบอร์รี่นะคะ ลองมาชิมกันดูค่ะ เดี๋ยวเดือนขอตัวไปทานก่อนนะ ถ้าอยากรู้ว่ามันอร่อยจริงอย่างที่เดือนพูดไหมเนี่ย มาลองได้ที่ร้านเลย เดี๋ยวมาบอกว่าร้านเขาเปิดกี่โมง ปิดกี่โมง พิกัดอยู่ตรงไหน ชื่อร้านอะไร เดี๋ยวมาดูกันค่ะ ขอเวลากินกันนะ อันนี้นะคะก็จะเป็นบรรยากาศด้านหลังร้านนะคะ จะมานั่งถ่ายรูปสวยๆกับวิวยามเย็นก็ได้นะคะ หรือถ้าใครอยากจะถีบเรือเป็ดสวีทกันสองคนหรือมากับเพื่อนก็ได้นะคะ ทางนี้ก็มีเรือเป็ดให้ได้ลองถีบเหมือนกันนะคะ มีสองลำนะคะ ถ้าลองถีบก็จะได้บรรยากาศแบบนี้นะคะ ลองดูค่ะ เอาละค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นบรรยากาศโดยรอบๆของร้านนะคะ ก็นอกจากเรือเป็ดแล้วก็จะมีที่นั่งนะคะ ให้นั่งชมวิว ดื่มด่ำกับลมทะเลพระรามสองเทียนทะเลนะคะนะคะ ก็ดูค่ะ แล้วก็ก็มีการจัดตกแต่งเป็นสวนนู่นนี่นั่นให้นะคะ ถ้าใครแบบสายเซลฟี่สายเช็คอินนะคะ ต้องมาจริงๆค่ะ ดูสิคะ มันน่าถ่ายรูปมากๆเลยค่ะ ดูค่ะดู มันเยอะแยะไปหมดเลย อะไรก็ไม่รู้เยอะแยะน่ารักมากค่ะ สวยๆอย่างนี้นะคะ หรือจะแบบว่า ถ่ายคู่กับดอกไม้ประตงประตูก็มีนะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะมานะจ๊ะนี่ค่ะอันนี้ก็จะเป็นชื่อร้านที่เดินบอกเมื่อสักครู่นะคะนี่ค่ะ A Cup of Afro Cafe เอ๊ะไม่ใช่ A Cup of Afro Cafe อ่า นะคะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศนะคะ ด้านหลังอันนี้จะเป็นสุดทางและทางนี้จะเป็นสุดทางแล้วนะคะ ก็จะมีที่นั่งสำหรับคนที่ชอบความเป็นส่วนตัวส่วนตัวนะคะ ก็จะมีมุมนี้ให้เหมือนกันนะคะ ก็สามารถนั่ง กินลมทะเลตรงนี้ได้นะคะ ชิลๆนะคะ ส่วนอันนี้ของใครไม่รู้ ขอเล่นเก็บก่อนนะคะ ก็จะนั่งแบบนี้นะคะ มุมนี้จะค่อนข้างส่วนตัวมากๆ เพราะว่า มีโต๊ะเดียวเลยสุดทางนะคะ อันนี้ก็จะเห็นวิวนะคะ สำหรับวันนี้เดือนคิดว่า เดือนพามาเที่ยวคาเฟ่นะคะ หลายๆท่านน่าจะ ชื่นชอบหรือแบบเอ๊ะฉันมีคาเฟ่ที่จะไปแล้วก็ลองมาได้นะคะที่ร้าน A Cup of Afro Cafe นะคะ ร้านจะอยู่ที่ถ้ามาจากทางของเดือนนะคะ ก็จะเป็นเส้นเทียนทะเลนะคะ แต่ถ้าจะมาจากเส้นพระรามสองก็คือร้านจะอยู่หลังวัดศาลเจ้าพันท้ายนรสิงห์นะคะ ลอง search มาได้ค่ะ เดี๋ยวเดือนจะขึ้นเพจไว้ให้ แล้วก็ map นะคะ สามารถตั้งมาได้เลยนะคะ ยังไงมาลองดูนะคะสำหรับวันนี้เดือนและช่องตามมาเที่ยวนะคะ ต้องขอลาไปก่อนแล้วแดดแรงมากเดือนสู้ไม่ไหวจริงๆนะคะ ครั้งหน้าเดือนจะพาไปเที่ยวที่ไหนหรือจะพาไปกินอะไร อย่าลืมมาติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องตามมาเที่ยวให้เดือนด้วยนะคะ เดือนจะได้มีกำลังใจในการทำงาน ถึงเดือนจะไม่ค่อยว่าง แต่เดือนหาเวลามาทำให้นะคะสำหรับ เอฟ ซี ทุกคนที่คิดถึงเดือนนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย